แหลกนะคะ ตัวนี้เป็นแหลกพวงมาลัยของ Isuzu นะคะ ISUZU KBZ นะคะ รุ่นเก่านะคะ หน้าตาเขาก็จะอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นเกลียวในนะคะสำหรับ KBZ จะเป็นเกลียวในตรงแกนลูกหมากนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูค่ะ 12 มิลนะคะ เกลียวใน 12 มิล บ่าตรงนี้เนาะเดี๋ยววัดนะคะ บ่าตรงนี้อยู่ที่24 มิลค่ะ แล้วก็ 32 มิล ตรงนี้ก็ 38 มิลนะคะ เกลียวตรงแกนนะคะ อยู่ที่14 มิลค่ะ ความยาวนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นยางนะคะ ตรงนี้ เหมือนยางกันฝุ่นนะคะ ความยาวตลอดนะคะ อยู่ที่ความยาวตลอดอยู่ที่26.5 ยาวตลอดเลยนะคะ 26.5 มิลค่ะ 26 เซนแล้วก็5 มิลนะคะ ตามนี้เลย